ดิฉันมินันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง เกาะติดสถานการณ์แฟนดอมเบลฝนค่ะ วันนี้วันที่
ค่ะ วันที่ 7 เดือน 12 ค่ะ
7 ธันวาคม 2558 เราอยู่กันที่ไหนคะ
ค่ะ ที่เซ็นทรัลพระราม9 ค่ะ
ค่ะวันนี้มีงานอะไร
วันนี้มีงานเกี่ยวก้อยค่ะ เราได้เจอเบลฝนตัวเป็นๆแล้ว
ใช่ค่ะนี่นะคะบรรยากาศ
แต่ว่าตอนนี้งานเลิกแล้วค่ะ นี่คือ background ข้างหลังนะคะ
ใช่ค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะของแฟนดอมที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ
ค่ะ แล้วก็พวกเราหน้าเดิมกันจริง ๆ ค่ะ
นี่ค่ะเขามีประมูลเอารูปกลับด้วยนะคะ รูปที่อยู่ในหนังสือเกี่ยวก้อยซึ่ง
จริง ๆแล้วไม่ได้ประมูลค่ะ เขาแจกฟรี
ประมูลแบบประมูลด้วยโชคอะค่ะด้วยโชค
ด้วยโชคค่ะ
ใครมีโชค
หนึ่ง คนแรกที่ได้เป็นผู้โชคดีไปค่ะ เราตามผู้โชคดีกันรู้สึกยังไงบ้างคะในการเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรูป
ค่ะ
สุดๆเลยค่ะ <laughs> พี่กตัญญูค่ะ ได้เพราะพี่กตัญญู
อ๋อนี่คือคำตอบที่เขาตอบนะคะ ตอนเขาถามคำถามไปค่ะ เป็นผู้โชคดีคนต่อไป
เอ้ยเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าแล้วพี่เขาจะขนกลับยังไงคะ
เอาเหรอ ค่ะขอ
โอ้โห ก็คิดหนักอยู่มันน้องมีวิธีให้พี่ขนกลับบ้างไหม
ให้หนูค่ะให้หนูกลับบ้าน
แนะนำไป B2S ค่ะ
ไม่ได้อะค่ะ
ให้หนูเอากลับบ้าน
ไป B2S แล้วก็ซื้อกระดาษห่อนะคะ
นี่ค่ะคือรูปนะคะที่เขาได้นะคะ
ไปค่ะ
นี่ค่ะ ทำรายการค่ะเพื่อที่จะได้มา
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ รู้สึกไงบ้างคะกับการได้รูป
ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจมากๆ
ช่วยโชว์รูปหน่อยได้ไหมคะ
มากๆได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ เขาตบตีกันแย่งรูปนี้นะคะ
นี่ค่ะเขาตบตีกันนะคะเป่ายิงฉุบได้ค่ะเป็นอะไรที่
แล้ว จะถามอะไรต่อดีคะ
ต้องถามแล้วพี่เอาขนกลับบ้านยังไงคะ
เดี๋ยวเอาขึ้น MRT ค่ะ
โอ้โห
แล้วจะอายสายตาคนอื่นบ้างไหมคะ
ไม่มีทางอายค่ะ
ไม่มีทางอายค่ะ ชีวิตติ่งต้องแบบนี้
ใช่ค่ะต้องสตรองค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ นี่คือผู้โชคดีคนต่อไปนะคะ ที่ได้รูป
ค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
อะไรนะ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อมะพร้าวค่ะ
ค่ะแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รูปไปคะ
ค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ แต่ตอนแรกก็ยังงงๆอยู่ค่ะ
เรียนเช้าเรียนเย็นเราจะทำไงกับรูปนี้คะ
จะเอากลับบ้านยังไงคะกลัวสายตาประชาชีหรือเปล่า
ไม่กลัวค่ะ กลัวเมดตัวเองค่ะ
โอ้ นี่นะคะชีวิตเด็กหอ
รีบไปดู
บอกเมดว่ามาอ่านหนังสือค่ะ แต่ว่ารูปนี้มันได้ยังไงก็ไม่รู้นะ เมดจะมองยังไง
ไปดูค่ะไปดูว่าได้รูปไหนได้รูปไหนคะ
ได้รูปไหนคะ ช่วยโชว์หน่อยค่ะ
ได้รูปนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
ดูเลยค่ะ
โอ้โห เราอยากจะได้เหมือนกันจังนะคะมีนานคะ
แหมสุดยอดเลยค่ะโอ้โหมีก็เวลาประมาณ 4:30 นะคะ
ซึ่งงานเลิกไปเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วค่ะ
ก็ ใช่ ใช
แต่พวกเราก็อยู่ทำไมก็ไม่รู้ค่ะ
่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยคร่าวๆนะคะเพราะว่าทุกคนก็กลับกันแล้วอันนี้ก็มีคนถ่ายรูปกันค่ะนี่ก็ถ่ายรูปกัน
ใช่ค่ะ ก็นี่ค่ะกำลังถ่ายรูป
ค่ะสำหรับผู้โชคดีนะคะวันนี้ <coughs> ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะคะที่เราจะต้องขอลาไปก่อน
ใช่ค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ